นี่นะคะ อาหารวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้เราสั่งมาแค่6อย่างค่ะ ทุกคน ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ร้านแซ่บชิวๆนะคะ ร้านลาบจ้ะ บรรยากาศดีมากเลย ร้านนี้เรามากินบ่อยนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ที่เรามาก็จะครบรอบ3ปีของร้านแซ่บชิวๆนะคะ ทุกคน วันนี้เขามีโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ มิกเซอร์ลดราคาค่ะ อาหารก็ลดราคาด้วยนะคะ มาค่ะทุกคน อันนี้เป็นเมนู signature ของร้านเขานะคะ ตำสมุนไพรค่ะ อร่อย นี่เป็นตำขนมจีนนะคะทุกคน นี่ค่ะ ครับ อันนี้ชีสทอดค่ะทุกคน อันนี้เป็นไส้ทอดค่ะทุกคน กรอบๆเลยนะคะ มีกระเทียมเจียวโรยด้วยนะคะ มาค่ะ อันนี้เป็นไก่ทอดสมุนไพรนะคะทุกคน ร้อนๆเลยค่ะ หอมสมุนไพรมากเลยค่ะ สุดยอดแซ่บอันนี้เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะทุกคน ร้านเนี้ยแซ่บมากเลยนะคะ มาค่ะ หอมข้าวคั่วค่ะ แล้วก็ มะขามเปียก อร่อย เมนูที่ร้านเขาก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ และอาหารก็อร่อยด้วยค่ะ เมนูมีหลากหลายเลยค่ะ ตามมานะคะร้านแซ่บชิวๆนะคะ ร้านนี้จะอยู่ห่างจากประปาบ้านฉาง 4 กิโลนะคะ ประมาณ 4 กิโลค่ะ ถ้าขี่ตรงมานะคะ แล้วก็ยูเทิร์นกลับมานะคะ ร้านแซ่บชิวๆจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ถ้ายังไงใครอยากแซ่บแบบเรานี่ก็ตามมาทานได้เลยนะคะ ถ้าสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วก็คลิปหน้าถ้าเราจะไปทานอะไรหรือไปรีวิวอะไรที่ร้านไหนนะคะ คอยติดตามชมกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมรับฟัง บ๊ายบาย